สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Repower Channel นะครับ วันนี้เรามีของใหม่ๆ มาแนะนำกันนะครับ เป็นกล้องติดหน้ารถและหลังรถนะครับ THINKWARE U1000 นะครับ ของคุณภาพสูงจากประเทศเกาหลีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยมีอะไรบ้างทำอะไรได้บ้าง และน่าสนใจตรงไหนครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในรถ Alphard ที่ติดตั้งตัวกล้อง THINKWARE U1000 กันไปแล้วนะครับผมนี่ก็คือเจ้าตัวนี้เลย ความพิเศษของเจ้าตัวนี้คือยังไงบ้าง เริ่มแรกเลยคือเป็นกล้องติดหน้ารถนะครับ ที่มีความละเอียดชัดสูงที่สุดถึง 4K แถมมีกล้องหลังอีก 2K ให้ไปเลยกันแบบจุใจนะครับผม ความคมชัดนี่ดูกันแบบละเอียดเลย แถมเลนส์กว้างด้านหน้านะครับ กว้างถึง 150 องศานะครับแบบว่ากล้องอื่นๆเนี่ยอาจจะทำไม่ได้แต่กล้องตัวนี้ทำได้นะครับ ถึง 150 องศาด้วยกัน แถมยังมีโหมด Super Night Vision นะครับ สามารถมองเห็นตอนกลางคืนได้แบบชัดเจน ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันพิเศษครับ มาพร้อมแอปพลิเคชัน ThinkWare Cloud นะครับผมทำให้คุณสามารถดูเหตุการณ์ภายในรถได้ แม้คุณไม่อยู่ในรถก็ตามนะครับ โดยผ่านการเชื่อมต่อ Building Wi-Fi ของตัว ThinkWare นะครับ คุณสามารถทิ้งรถไว้แล้วออกไปเดินห้าง แต่คุณก็ยังสามารถดูรถตัวเองได้ผ่านโทรศัพท์มือถือ มี 3 โหมดด้วยกันนะครับ ในการจอดใน Parking Mode นะครับ จะมี 3 โหมด โหมด Time Lapse ครับ ตัวโหมด Time Lapse เนี่ยจะเป็นการไหล จะเป็นการทำให้กล้องนะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆ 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 จนกว่าคุณจะกลับมาในรถนะครับผม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกล้องจะบันทึกทุกอย่างไว้ แต่เป็นในรูปแบบของ Time Lapse ทำให้คุณสามารถบันทึกทุกเหตุการณ์ได้ด้วยความรวดเร็วนั่นเอง และอีกโหมดหนึ่งประหยัดพลังงานนะครับผม ซึ่งโหมดนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีสิ่งใดหรือบุคคลใดเข้ามาใกล้รถคุณ มันก็จะไม่บันทึกก็จะเป็นกล้องปิดไว้ธรรมดานะครับผม โหมดอัดตลอดเวลาอัด 4K ตลอดเวลานะครับ แต่ไฟล์มันก็จะใหญ่มาก ไฟล์มันก็จะทับซ้อนทับซ้อนกันไปเรื่อยๆทำให้การดาวน์โหลดเนี่ยค่อนข้างยากก็จะใหญ่ ไฟล์ 4K เนี่ยครับ 1 นาทีเท่ากับ 200 เมกะบิตนะครับ บอกไว้ตรงนี้เลยนะฮะผม จริงไม่จำเป็นต้องอัด 4K ก็ได้นะครับ ถ้าคนที่ต้องการสามารถอัดเป็น 2K หรือ Full HD ก็ได้ มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อคุณจอดรถทิ้งไว้นะครับ แล้วมีเหตุการณ์ต่างๆ แล้วมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นที่รถของคุณ หรือมีการกระแทกของคุณกล้องหน้ารถและหลังรถ จะทำการบันทึกเองอัตโนมัติทำให้คุณไม่ต้องกังวลเลย และจะมีการแจ้งเตือนไปถึงโทรศัพท์ของคุณด้วย ราคาของเจ้าตัว ThinkWare U1000 นี้นะครับ อยู่ที่ราคาเพียง 14,900 บาท พร้อมติดตั้งไปเลยที่ Repower ของเรานะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทางแฟนเพจนะครับ Line แอด YouTube Channel คอมเมนต์กันมาได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับ Repower Channel นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ